สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ยังคงที่จะนำเสนอรถ Hilux Revo รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มออปชันขึ้นมานะครับสำหรับเจ้าคันนี้คือหลายคนถามหานะครับคือ Smart Cab สองจุดแปด ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ดูรอบๆคันก่อนนะครับ ภายนอกยังคงสวยสดงดงามเหมือนเดิมนะครับ ไฟหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ รอบๆคันนะครับ สังเกตได้ว่ารถคันนี้จะมีสัญลักษณ์เครื่องยนต์ สองจุดแปด ติดมาตรงที่ใต้กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ สี่คูณสี่ Diff Lock ติดมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ Super Flex ทับ Suspension นะครับ นี่แหละภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะฮะ ดูบั้นท้ายของเจ้าคันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆกันหน่อย เช่นกันครับ ก็มีเซ็นเซอร์อยู่ สี่ จุดนะครับ นี่ หนึ่ง แล้วก็มีตรงที่นูนๆขึ้นมาตรงนี้มันเป็นที่กล่องเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับเซ็นเซอร์นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ จะมีปั๊มสัญลักษณ์ให้เห็นว่าอย่าเหยียบนะครับ เพราะว่ามันอาจจะหักได้นะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูหน่อยแล้วกัน มีกล้องนะครับ กล้องมองหลังครับ อุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรุ่นนี้นะครับ กระบะท้ายที่มาจากโรงงานก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ไม่มีกระบะ liner มาจากโรงงานนะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่ Super Flex Suspension นะครับ สี่คูณสี่ ก็มี Diff Lock ด้วยนะครับ ไม่มี มีไม่กี่ค่ายนะครับในประเทศไทย สัญลักษณ์ สองจุดแปด Hilux แล้วก็กล้องตรงที่กระจกมองข้างแสดงว่ารถคันนี้มีกล้องรอบคันพร้อมกับนี่รถแคปที่มี บี เอส เอ็ม ครับ ไฟเตือนอรถที่มาจากมุมอับนั่นเองนะครับ สัญญาณเตือนล้อล้อลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ของดันลอปลายก็เป็นลายเดิมก่อนหน้านี้นะครับที่มีการปรับปรุงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างครับ เปิดขึ้นมาก็จะเห็นเปิดแคปหน่อยแล้วกัน เปิดแคปออกมานะครับ ก็เปิดง่ายนะครับ แคปโอ้โหกระดาษ นี่กระจกนะครับ กระจกมองข้าง หรือว่ากระจกขึ้นลงกระจกบานประตูนี้ก็ปรับไฟฟ้าหมดแล้วซึ่งต้องไฟฟ้า <laughs> นี่เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Smart Cab เลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ รถที่มาจากโรงงานจะไม่มีเบาะแคปมาให้นะครับ ต้องมาติดตั้งที่บริษัทผู้แทนจำหน่ายนะครับ นี่กระจกมองข้างก็ออปชั่น full option แทบจะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ แต่ที่แตกต่างคือกระจกทั้งสองข้างนี้ขึ้นลงออโต้ทั้งคู่นะครับ เบาะหนังนุ่มๆนะครับ ฝั่งคนขับนี่จะปรับไฟฟ้านะครับ หก ทิศทาง ส่วน ผู้โดยสารด้านข้างเนี่ย จะ ปรับแบบเมนวลนะครับ แล้วก็มีปุ่มสวิตช์สำหรับเปิดปิด กล้องรอบคัน แล้วก็ ปุ่ม Blind Spot Monitor บี เอส เอ็ม นั่นเองนะครับ ขึ้นมานั่งด้านบนนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัวท็อปสุดนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เรียกได้ Full Option นะครับ มีเครื่องปรับอากาศแบบออโต้แบบ Dual นะครับ Dual Zone นะฮะสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ เอ่อ เป็นเกียร์ธรรมดา สองจุดแปด ก็จะมี ไอ เอ็ม ที มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ มี สอง เบ้าที่ให้เสียบนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ให้ดูทุกจุดเลยนะครับ โหมดการขับขี่ก็มีมาให้ แล้วก็เกียร์เดินหน้า หก สปีด ถอยหลัง หนึ่ง สปีด นะครับ หัวเกียร์หุ้มหนัง ตกแต่งด้วยสี โครเมียมนะครับ ภายในเก๊ะ กล่องตรงกลางนี้ไม่มี ไม่มีปลั๊กให้นะครับ แต่ว่าหุ้มหนังมาให้นะนี่ รถคันนี้นะครับ มีถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับ ใครจะเชื่อครับว่ารถ ขับมี เจ็ด ตำแหน่งทีแรกผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน แต่ก็ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับว่ามันมีจริงๆครับ ใครอยากรู้ว่ามันมีตรงไหนบ้างก็ให้มาดูตัวคันจริงนะครับ ที่โตโยต้าเชียงรายนะครับ แวะเข้ามาดูได้นะครับ ตอนนี้รถรุ่นใหม่ก็ทยอยมาแทบจะทุกรุ่น เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์หน่อยแล้วกันนะครับ ภายในก็เหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ตัวท็อปสุด พวกหน้าจอ แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay นี่ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของ Toyota นี่ครับ กล้อง กล้องด้านหน้าที่ตรวจจับ ข้างหน้านะครับ ในส่วนหนึ่งของกล้องรอบคันนั้นเปิดมาเป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด ซีซี นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ แรงบิด เนี่ยครับ เต็มๆเลยครับ เครื่อง สองพันแปด พร้อมกับแผงกันความร้อนที่ฝากระโปรงหน้านะครับ บึ้มๆเลยครับ กระโปรงนี่บอกเลยครับ โตโยต้าไม่หนัก แน่นอนนะครับ ฝากระโปรงนี่ไม่มีใครหนักเท่าของ โตโยต้าอีกแล้วนะครับ นะฮะ ดูราคาหน่อยกันนะคะ คันนี้นะครับ ตัวท็อปสุดของ Smart Cab ขับเคลื่อนสี่ล้อ สองพันแปด อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับ ราคาตั้งขาย มีสีขาวมุกด้วยนะครับ สีขาวมุกอาจจะต้องเพิ่ม เพิ่มเงินนิดนึงนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเจ้า Hilux Revo สองจุดแปด Smart Cab ขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้นะครับ ตัวท็อป ที่สุดของรถ Smart Cab Hilux Revo แล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็พามาดูแล้วนะครับ หลายๆคนคอมเมนต์ว่าอยากดู Smart Cab พามาดูแล้วนะครับ สรุปแล้วนะครับ เจ้าคันนี้ก็มีการเพิ่มออปชั่นกล้องรอบคันมาให้นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ รอบคันเหมือนกันครับ ข้างหน้า สอง จุด ข้างหลัง สี่ จุดนะครับ มี Cruise Control แต่ว่าไม่มีพวกอุปกรณ์ Safety เรดาร์อะไรพวกนี้มันไม่มีนะครับในรุ่น Cab นะครับ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมฝากไว้หน่อยแล้วกันฮะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ